โอ้โหมีสนามเด็กเล่นด้วย
ว้าว สุดเจ๋ง
พ่อตอนนี้พ่อตอนนี้
นี่เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดบึงกาฬนะครับ อากาศดีมากครับ พาเด็กๆมาเล่นบึงกาฬนะครับ มาเยี่ยมคุณปู่คุณย่านะครับ นี่เป็นสวนสาธารณะนะครับ เลียบแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งปากซันนะครับ ฝั่งปากซัน ฝั่งนู้นฝั่งปากซันนะ
ไม่มีอะไรเล่นเลย คนนั้นแพ้
สวัสดีครับผม เล่นเป็นไหม เล่นเป็นไหม ลองดูไหมลองดูไหม ลองดูไหม ลองดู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 
แต่มันยากไหม
ลองดูเฮ้ยลองดู
แต่ไม่ก็
<laughs>
แต่ทำช้า
เออทำช้าได้ได้เออได้ได้ได้ ได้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 โอเค โอเคเก่งมาก ลองดูนะครับข้าวเย็นวันนี้ร้านครัวปอแก้วนะครับ
ไม่หรอก ล้างมือ ล้างมือ ไหน
ตลาดเช้าๆของบึงกาฬนะครับจะถึงประมาณเที่ยง จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อมีพวกของสดเสื้อผ้า เป็นถนนข้างส่วนราชการนะครับ
เย้
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ดู หาร้านส้มตำ อาหารเที่ยงนะครับ ร้านพันลำ Pok Pong วันนี้เรากินส้มตำใช่ไหมฮะ ที่บึงกาฬ Pok Pong แนะนำหน่อยจะอร่อยไหมวันนี้ ร้านพันลำต้องจองโต๊ะนะครับเนี่ย ร้านพันลำ จองโต๊ะอ๋อเราจองไปเรียบร้อยแล้ว ร้านก็มีจองโต๊ะด้วย นี่ร้านส้มตำอร่อยลาบก้อย
ต้องคุณคือบ้านไหนพี่บอกคือบ้านนอก
เออคุณบ้านนอกคุณเมืองบ้านนอกได้คุณเมืองบ้านนอกได้คุณ คุณในเมืองเรียกว่าบอกบ้านนอกบ้านผือบ้านนอกกันบ่
มันจะกินข้าวอร่อยไหม
มันไม่ชอบ
เอ้า
ไม่ขายหรอกชูๆมาคุย คนยิบเอาเองคน
มันมันเผ็ดไหมพี่บอก
มันไม่มีส้มตำแต่ว่ามันมีมาม่า
ใช่ไม่ใช่เจ้าอ่ะ
โอ้เขาจะเอาสร้อยเขาเขาจะเอาสร้อย
อะไรอ่ะ
มาม่ามันไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ก้อยเนื้อ
มันจะเผ็ดนะ
แต่ว่า
ทอดไก่
ดูด
มันมันมีมาม่าแต่ว่ามันไม่มี
ส้มตำแล้วก็ตำมาม่า
อย่าไปจับแม่เช็ดแล้ว
เผ็ดมาก
มวนเนาะ
ไม่อร่อย
ก่อนนี่ป้าปุ๋ยยังบอกว่าเผ็ดเลยเนี่ย
เผ็ดเผ็ดขนาดป้าปุยยังเผ็ดเลย
น่ะ กินไม่ได้
ดูดจอยดูดดูดจอย
เอานี้อันนี้อันนี้
จอยดูให้ไหมจอยดู
พี่ปกตัวโตแล้ว
กินพริกได้
อยู่ทางนู้นค่ะ ไม่หมดมันเยอะหรอกเอานี้เนี่ยเอาตำไทยเนี่ย
ดูดเอาก็ได้ลูก
ตำมาม่า พี่ปกอันนี้ก็เรียกว่าตำอะไรลูก ชื่อมันชื่ออะไร
มันพูดผม
ตำโพดโพ เป็นไงบ้างกินได้ไหม
อืมตำมาม่าด้วย
ตำมาม่าด้วย ป่าสุดยอดเลยอะ
กับร้าน ไก่
อือหือตำโพดโพ เอารสเด็ดกรอบไหม
ดูนี่
ไหน
หยิบไฟขึ้นปวกปวกปวกหยิบไฟขึ้นหน่อยปวก